ในหัวข้อนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการนำฟอร์มนะคะหรือแบบฟอร์มมาใช้ในเว็บเพจกัน ในปัจจุบันนะคะในเว็บไซต์หนึ่งๆนั้น อาจจะมีแบบฟอร์มที่ใช้สำหรับในการรับข้อมูลจากผู้ชม นะคะ เช่นอาจจะเป็นแบบฟอร์มที่ลักษณะของ เป็น response form นะคะที่เอาไว้สำหรับในการแสดงความคิดเห็นของผู้ชมนะคะที่มีต่อเว็บไซต์ โดยจะให้กรอกชื่อกรอกอีเมลนะคะ แล้วก็ระดับความสำคัญใส่ คอมเมนต์หรือใส่ข้อคิดเห็นไป แล้วก็ส่งฟอร์มนี้กลับไปให้คนที่ดูแลเว็บไซต์นะคะ เพื่อใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจปรับปรุงแก้ไขหรือนำความคิดเห็นนี้ไปใช้งานอย่างอื่นต่อ หรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของฟอร์มนะคะ ที่ใช้สำหรับในการลงทะเบียน ฟอร์มที่ใช้ลงทะเบียนนั้น อาจจะสอบถามนะคะว่า เออคุณชื่ออะไร อีเมลเบอร์อะไร เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร เป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ สถานที่อยู่อยู่ที่ไหน มีความสนใจอะไรบ้าง ซึ่งลักษณะของฟอร์มลักษณะแบบนี้ก็คือคล้ายๆกับฟอร์มแบบสอบถาม หรือสอบถามความคิดเห็นอะไรทั่วๆไป แต่บางครั้งก็จะมีแบบฟอร์มลักษณะของ การใส่เนื้อหาของข้อมูลอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นข้อความที่ ใช้ในการล็อกอินเข้าไปในระบบ ฐานข้อมูลหรือระบบสมาชิก ของเว็บไซต์ต่างๆ ได้เช่นนะคะ ในเว็บไซต์ของ hotmail ดอท คอม เมื่อเราเข้าที่หน้าแรก เราก็จะเจอแบบฟอร์มเล็กๆ ฟอร์มหนึ่งนะคะ ให้ใส่อีเมล address แล้วก็ใส่ password เพื่อที่จะล็อกอินเข้าระบบไปเช็คจดหมาย หรือไป เข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆของเว็บไซต์นั่นเอง อันนี้คือฟอร์มลักษณะของระบบสมาชิกนะคะ แต่บางครั้งก็จะมีฟอร์มอีกประเภทหนึ่ง ฟอร์มอีกประเภทหนึ่งนั้นก็คือเป็นฟอร์มที่ใช้ ในการแสดงความคิดเห็นของผู้ชมนะคะ ที่เข้าไปอ่านข้อมูลหรือไปโพสต์ ข้อความลงไปในเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นเว็บของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการจะมีการนำเสนอข่าวนะคะ ต่างๆ และตรงท้ายข่าวนั้นจะมีส่วนของฟอร์ม ให้ผู้ชมสามารถที่จะ ร่วมแสดงความคิดเห็น ในกับหัวข้อข่าวนั้นๆด้วยนะคะ ก็จะให้กรอกชื่ออีเมล แล้วก็คีย์ข้อคิดเห็น แล้วก็ส่งข้อความ ข้อความนั้นก็จะถูกนำมาส่ง นะคะ แสดงหรือเรียกว่าโพสต์ลงไปที่ เว็บไซต์นั้นๆ ในหัวข้อนั้นๆ ที่เขาตั้งกระทู้ขึ้นมา อย่างกระทู้นี้จะเป็นกระทู้ของข่าวนะคะ เป็นกระทู้ของข่าวก็นำเสนอข่าว แต่ว่าให้ผู้ชมนะคะมี ส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ด้วย ก็คือเป็นการนำฟอร์มมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ แบบฟอร์มที่ใช้ในการรับข้อมูลนะคะ จะมีหน้าที่ในการรับข้อมูลจากผู้ชม และส่งข้อมูลไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการประมวลผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งภายในฟอร์มนั้นจะประกอบไปด้วย object ต่างๆ ที่ใช้ในการรับข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ text box หรือ text field นะคะ ใช้ในการรับข้อความโดยการกรอกจากผู้ชม หรือจะเป็นตัว list menu ที่เป็นตัวเลือกที่มีตัวเลือกให้ผู้ชมเลือกนะคะ แล้วก็ใช้ตัวรับข้อความลักษณะเป็น text area ที่ต้องการรับข้อมูลที่มีปริมาณมากๆ ก็เป็นลักษณะของ text area นอกจากนี้ยังมีลักษณะของ Object ในฟอร์มอีกนะคะ ก็คือตัวเลือกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกแบบ Option หรือตัวเลือกแบบ Checkbox นะคะ และสุดท้ายก็คือปุ่ม Button ปุ่ม Button ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับในการส่งข้อมูลนะคะ คือ Submit เนี่ยคือส่งข้อมูลกลับไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อใช้ในการประมวลผล เช่น เก็บเข้าในสู่ระบบฐานข้อมูล หรือเก็บเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล แล้วนำแสดงผลในหน้าจอเป็นต้นดังนั้น object ต่างๆ ที่อยู่ในฟอร์มนี้ เราก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้ฟอร์มเรามีความสมบูรณ์นะคะว่าเเราจะใช้ในการรับเนื้อหาอย่างไรบ้าง ซึ่งลักษณะของฟอร์มนั้น มันจะมีแตกต่างกันใช่ไหมคะ จะเห็นว่าถ้าเป็น text box นะคะ หรือเป็น text field ใช้ในการรับข้อความ เราก็สามารถที่คีย์เนื้อหาข้อความของเราลงไปในนี้ได้ อันนี้ก็เป็น text field เหมือนกัน แต่เป็นลักษณะของ text area นะคะ ก็คือจะมีหลาย ๆ บรรทัด และปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม submit ที่ใช้ในการส่งเนื้อหาลงไปในเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งการทำงานของเว็บเซิร์ฟเวอร์นั้นจะต้องประมวลผลด้วยโปรแกรมนะคะภาษา ซี จี ไอ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะว่าเราต้องกำหนดค่าในการทำงานของฟอร์มนะคะ เริ่มต้นไว้อย่างไรบ้าง